กลับมาตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับคนไทยทั้งประเทศเลย 70 ล้านคน ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยตัวเลขของไอติมนะคะที่จะมาบอกกันนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดแรกของปีนั่นก็คืองวดวันที่ 2 มกราคม ปี 2568 นะคะงวดแรกของปีนะคะไอติมเชื่อเลยว่าตัวนี้ยังไงมีแน่นอน อย่าเรียกว่า 100% ความมั่นใจของติมเนี่ยนะคะต้องเรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะว่ายังไงมันมาแน่นอนนะคะนั่นก็คือเลข 4 นั่นเองนะคะงวดแรกของปีมี 4 แน่นอนนะคะใครมัก 4 จัด 4 เลยค่ะนะคะสีแรกที่ไอติมจะเคาะให้แล้วก็มอบให้กับคุณผู้ชมไปหาซื้อลอตเตอรี่นั่นก็คือ 43 นะคะ 43 เนี่ยเคยออกมาแล้ว และมีโอกาสแนวโน้มที่จะกลับมาโคจรออกในงวดแรกของปีอย่างแน่นอนนะคะนั่นก็คือ 43 นะคะแล้วก็4ที่ 2 ก็คือ 48 แล้วก็ 45 นะคะสับ 3 ตัวก็คือ 543 แล้วก็ 843 อ่ะ หลายๆคนสงสัยว่าทำไมให้ตัวเดิมนะคะเพราะตัวเดิมมีโอกาสโคจรมาในงวดแรกของปีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมัก 4 ชอบ 4 เหมือนไอติมนะคะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันให้ไวเลยนะคะเพราะว่างวดแรกของปีไอติมเชื่อเสมอนะคะว่ารางวัลใหญ่จะเป็นของเราอย่างแน่นอนนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ
สวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยทุกคนครับ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันวันนี้อยู่อาจารย์นอตตี้ครับเช่นเคยครับวันนี้เหมาลอตเตอรี่อีกแล้วครับเพราะว่างวดก่อนเนี่ยงวดก่อนโอ้เสียงรถมาพอดีพี่น้องตลอดเลยเด้อพี่น้องเอา งวดก่อนก็ขออนุญาตขิงอีกรอบนะครับ งวดก่อนก็ได้ไปหลายชุดนะครับ21นะไล่ไปหลายชุดมากนะครับเนาะทั้งหมดก็29ใบนะ50,000กว่าบาทครับพี่น้องวันนี้ก็จะมาหยิบโชว์สดๆกันนะครับมันไม่ใช่คอนเทนต์แต่วันนี้ก็หยิบชุด2ชุดก่อนช่วยกันไปเพราะว่าเยอะนะครับ บ่ซื้อแต่น้ำพญเพชรครับ <laughs> นะครับเนาะเมื่อก่อนก็ถูกนะหลายคนถูกด้วยก็ยินดีด้วยอย่าลืมนะครับเนาะ ก็หวยงวดนี้หลายคนเถียงกันมันไม่ได้ออก30เด้อมันออกมันออก2 มกราคม68นะเพราะเขาเลื่อนนะเขาเลื่อนอะไรนี่แหละนะครับเนาะแต่เขาเลื่อนนะครับอย่าเพิ่งเถียงกันนะครับบางคนก็มาเห็นว่าบักน็อตเขาออก30 เดี๋ยววันนี้จะหยิบลอตเตอรี่ใบแดงของเรานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ซื้อยังก็ได้ขอให้มี4 4 9 4 1 9 1แล้วก็4 7 4 9 4 1 9 1แล้วก็4 7 3ตัวมี491กับ497แต่เอาตำแหน่งนี้ดีกว่าเอา941 941กับ497นะครับเนาะเม็ดเดียว49ก็4 941 947เม็ดเดียว49ก็4นะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนถ้ารู้รวยกันหมดนี่ครับไม่ต้องซื้อหลายใบซื้อใบเดียวนะครับเนาะฉะนั้นใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ก็ขอให้ถูก รางวัลที่1 30 ล้านนะพี่น้องได้